ปักปัก จับปักต้นอ้อต้นอ้อชมมณีต้นอ้อชมมณีต้นอ้อ จับมาหากับต้นอ้อขวาต้นอ้อชมมณีขวาต้นอ้อซ้ายหลุด มาต้นอ้อปักรวบจับมาจะคว้าครับจะคว้าไม่ได้ ขวาต่อครับต้นอ้อ ขวาดักชมมณี ชมมณี มาขยับมาหาต่อครับต้นอ้อ สอตะเล็กจากจังหวัดพิษณุโลก แดงอุตรดิตถ์รปชบ้านมวยไทยถือ จับปากขวาต้นอ้อหักเท มา ไอ้จับ ขจับ ขจับขวาเตะ ขวาคืนขวาเตะต้นอ้อซ้ายชมมณีต้นอ้อต้นอ้อเอาเฮ้ มาปากคนละข้างซ้ายขวามาซ้ายกับขวาซ้ายกับขวากับขวาปากเอาคนละหมัดอีก โอ้โห มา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  เฮ้ย ให้จับ ปักปักลวกจับรัดล็อกเกาะขวาง มา โอ้โหแบบนี้น่าคิดและน่าติดตามนะครับ ตบปลายเลยดีกว่าครับปากขวาต้นอ้อขวาต้นอ้อขวาต้นอ้อเฮ้ย ซ้ายเป็นขวาต้นอ้อ โอ้โหขวายาวขวาต้นอ้อ ซ้ายเลยขวาต้นอ้อซ้ายชมมณี โอ้โหขวายาวกับซ้ายยาวครับ เม็ดต่อเม็ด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  ปากขวาต้นอ้อซ้ายหลุดชมมณี ขวาชมมณีหมดยกก่อน ยกสามครับ โอ้โห กลายมาเป็นมวยทางเดียวกันเลยครับ กลายมาเป็นมวยทางเดียวกันเลยครับปัก แกเตะฉันเตะแกเตะฉันเตะ แกต่อยฉันเอาเตะคนละข้างปักปักปักป้าขวายาวขวายาว โอ้โหอยู่ ใครแม่นกว่ากันขวาเตะเองต้นอ้อชมมณีขวาต้นอ้อ ป้าปักขวาต้นอ้อ เอ๊ะ ขวาต้นอ้อเฮ้ย จับ จับ มาเปิดใจก็ครับต้นอ้อ ขวาต้นอ้อชมมณี มาแม็กต่อแม็กขวาต้นอ้อขวาชมมณี โอ้โหขวาต้นอ้อขวาต้นอ้อต้นอ้อเอา เฮ้ย ชมมณีขวาต้นอ้อชมมณีชมมณี หมัดกับแข้งปักหมัดกับแข้งปักหมัดกับแข้ง คนละแข้งคนละหมัดขวาเตะขวาคืน ใครแม่นกว่ากันครับ จับ ปักต้นอ้อหักเท เอาเข้าไป หมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดใครยุบใครย่อใครยกใครหมด ปัก จับ ขวาต้นอ้อเฮ้ เฮ้ ขวาชมณีต้นอ้อ โอ้โหต่างคนต่างเตะครับ ปักต้นอ้อชมมณี จับต้นอ้อชมมณี มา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 แกเตะฉันต่อย โอ้ปักต้นอ้อ เฮ้ปักต้นอ้อชมมณีขวาหลุดไอ้จ้า ต่างคนต่างชิงเดินครับแบบนี้ ต่างคนต่างชิงเดิน ขวางตี เสียบดูไหนบ้างเชิด มาดูในกันบ้าง ขวางหน้าตีต้นอ้อชมมณี จับ ขจับ ปักปัก ปักปักปักต้นอ้อชมมณีรวบตีต้นอ้อเฮ้เสียบแน่นชมมณีตีต้นอ้อชมมณีต้นอ้อ กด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 มาขยับไล่แขนเสียบชมมณีชมมณี โอ้โห มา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 ปักคนละแข้ง ปักเอาต้นอ้อชมมณีต้นอ้อ ต้นอ้อชมมณีต้นอ้อชมมณีสายดัก โอ้โหแกมาฉันไปแกมาฉันไปครับ มาทางเดียวกันนะครับคนนี้เอาขวาเปรี้ยงเปรี้ยงต้นอ้อปากขวาชมมณี แข้งขวาครับ จับขวาหลุดขวาต้นอ้อรวบจับจับตีชมมณีต้นอ้อชมมณีต้นอ้อต้นอ้อชมมณีชมมณีต้นอ้อเด้ง เชิด โอ้โห มา จับขจับ เชิด เชิด ปัก ต้นอ้อปักชมมณีขวาต้นอ้อ เชิด เชิด มา เร็ว โอ้ โอ้โห เชิดปัก มาปักปัก ใจน้องใจพี่ครับ มาแต่น้องไม่กลัวพี่ครับวันนี้ โอ้โห แม่ หมดยกโอ้โห ยกสุดท้ายครับ อือหือ มา โอ้โห ปักปัก ปัก ปักปัก แม่ถ้าซ้อมไม่ถึงนี่มีย่อมียุบครับ แทงขวาคืน ปักต้นอ้อต้นอ้อมา มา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 ปักถีบชมมณี ขวาต้นอ้อ แทงแทง แต่จับ โอ้โห โดนทั้งคู่ครับ มาต่างคนต่างเตะ ปัก ปัก อือหือ มา ขยับเข้าหาครับต้นอ้อ ปัก โอ้โห น้องไม่กลัวแล้วครับแบบนี้ ขยับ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  แข้งแข้ง ปักปักปัก โอ้โหโต้ทุกเม็ดครับแบบนี้ มา หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหขอโทษให้อภัยกันครับแม่เตะกันแทบเป็นแทบตาย นะครับนี่คือ เป็นการเอ่อเป็นเกมกีฬาที่ ไม่มีที่ไหนเหมือนครับ ก็เป็นฟุตบอลนะแค่แขขากันนิดเดียวก็จะต่อยกันแล้ว อันนี้ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งครับไม่มีโกรธกัน โอ้ดีดีดี พยายามหาพื้น